สวัสดีครับนี่เป็นคลิปก่อนเกมนะครับซึ่งจะเป็นเกมยุโรป ใน UCL liverpool จะเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ที่ มีแต้มเท่ากันเด๊ะๆเลย เตะไป2เกมทั้ง2ทีมมีอยู่3แต้มเท่ากัน ลูกได้ลูกเสียเป็น0เหมือนกัน ผลงานระหว่าง liverpool กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ต่างกันแค่ ประตูที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยิงได้เยอะกว่า แฟรงก์เฟิร์ตก็เลยอยู่อันดับ 15 liverpool อยู่อันดับ 17 แต่แต้มเท่ากันมี3แต้มเท่ากัน ลูกได้ลูกเสียเป็น0เท่ากัน เกมนี้ liverpool จะไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้อยู่อันดับ 7 ของตาราง นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแวะมาสรุป ยอดกฐินนะครับตอนนี้ มียอดทำบุญมาอยู่ในบัญชีผมเนี่ยทั้งหมด 15,000 กับอีก800 บาท ซึ่ง ผมก็จะรอจนกระทั่งหลังเกม UCL จบแล้วก็สรุปยอดแล้วก็ปิดจากนั้น ผมก็จะนำเงินนี่แหละครับไปทำบุญ แต่ตอนนี้เนี่ยผมประสานกับพี่โอไปแล้ว ผมก็จะนัดพี่โอแล้วก็เอาเงินทำบุญเนี่ย ไปให้พี่โอ นะครับซึ่งนัดกันแล้ว เพราะคิดว่าผมไม่น่าจะได้ไปเขาจอมทองเพราะว่า ผม มีนัดหมอด้วยที่จะต้องไปพบหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดินทางเหนื่อยครับร่างกายไม่ดีเดี๋ยวตรวจมาผลการตรวจสุขภาพไม่ดีอีกนะครับ ยอดตอนนี้ก็การันตีว่าถ้ามันฟรีอยู่แค่นี้เนี่ย ยอดทำบุญเนี่ยมันเกิน 20,000 แน่ๆแต่จะเกินไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ถ้ามีใครจะร่วมทำบุญมาอีก ก็ ลงไปดูนะครับในคลิปที่ผมลงไว้เดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์เข้าไปนะครับในคอมเมนต์นั่นแหละนะครับ ว่าจะร่วมทำบุญทำยังไง มีวัตถุมงคลให้นะครับและเดี๋ยวนี้ผมก็จะจัดสรรให้ ส่วนคนที่ทำบุญมาแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ปิดยอดแล้วเนี่ยผมก็จะทำการ ส่งวัตถุมงคลไปให้นะครับ ใครที่ผมสามารถนัดเจอได้เนี่ยเดี๋ยวก็นัดเจอกันแล้วก็มารับวัตถุมงคลจากมือผมนะครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับ 7 ในบุนเดสลีกา เล่นไป7เกม ชนะ3เสมอ1แพ้3ยิง12 42ลูกได้ลบเสียเนี่ยไม่มีเลยนะครับมีอยู่10แต้มตอนนี้ liverpool อยู่อันดับ4แล้วตอนนี้นะครับหลุดไปอยู่ตรงนั้น เล่นมากกว่าเตะไป8เกม ชนะ5ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้ไป3ยิงไป14เสีย11บวกอยู่3ลูกมีอยู่15แต้ม ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เล่นในบุนเดสลีกาเนี่ย เกมเหย้าผลงานก็ใช่ว่าจะดีนะครับ เล่นไป3เกมชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไป2ไม่เสมอเลยนะครับยิงไป7เสีย8ติดลบ1ลูก มีอยู่3แต้ม liverpool เล่นในเกมเยือน4เกม ชนะ2แพ้2ยิง6เสีย6ลูกได้ลบเสียนี่เป็น0 มีอยู่ 6 แต้ม Head to Head ทั้งคู่ ไม่เคยเจอกัน แต่ถ้าดูใน UCL เนี่ย ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับ 15 นะครับ เล่นไป 2 เกม ชนะ 1 แพ้ 1 ไม่มีลูกได้ลูกเสียเลยเป็น0 liverpool ก็เช่นกันผลงานเหมือนกันเลยมีอยู่ 3 แต้มเท่ากันแต่ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะกว่า liverpool ก็เลยอยู่อันดับเหนือกว่า liverpool ด้วย ประตูยิงได้อันนี้เมื่อทุกอย่างเท่ากันเนี่ยก็ดูประตูได้ ผลงานใน 2 เกมแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเกมล่าสุดใน UCL เนี่ยแพ้แอตมาดริด 5-1 เละเลยนะครับ อัลวาเรสเนี่ยโชว์ฟอร์มเด่นมาก เตะวันที่ 1 ตุลาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งเนี่ยก็ชนะกาลาตาสลาย 5-1 เท่ากันเด๊ะๆเลยวันนั้นนี่เตะวันที่ 19 เดือนกันยา ส่วน liverpool เนี่ยแพ้กาลาตาสลายซึ่งเราโดนยิงตั้งแต่ นาทีที่ 9 จากจังหวะที่โซโบ ไปสะบัดแขนแล้วก็ไปโดนหน้า แนวรุก ฝั่งซ้ายของกาลาตาสลายซึ่ง ในลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยอีซักก็โดนโมก็โดน liverpool ไม่ได้อะไรเลย แต่ลูกที่มัน soft กว่าเรากับเสียจุดโทษให้กับกาลาตาสลายแล้วก็เป็นประตูเดียวนั่นแหละนะครับโอซิเมน ยิงลูกจุดโทษเข้าประตูไปจริงๆในจังหวะนั้นเนี่ยก็เกือบๆเหมือนกันนะครับที่ อลิซงเนี่ยจะเซฟได้เสียแต่ว่าทิ้งตัวไปคว้าได้ผมคิดว่าถ้าควีปมันอยู่นะแล้วก็ควีปยืนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยด้วยเทคนิคในการเซฟจุดโทษเนี่ยผมว่าควีป มีโอกาสเซฟลูกนั้นได้ อีกเกมหนึ่งเนี่ยเราก็ชนะแอตมาดริด ทั้งที่ มันน่าจะ ชนะขาดไปแล้ว ยิงนำก่อน2ลูกโดนไล่ตีเสมอ แล้วเราก็มาได้ประตูชัยนาทีบาป ชนะไป 3-2 แล้วก็เกมนั้นเนี่ยซิเมโอเน่เนี่ย ก็โดนใบแดงท้ายเกมนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชของแอตมาดริดก็ถมน้ำลายใส่กองเชียร์ของ liverpool นะครับเกิดวันที่ 18 กันยา ฟอร์ม ทั้ง2ทีมเนี่ย ผีเน่ากระโลงผุจริงๆ liverpool เนี่ย แพ้มา4เกมรวด ใน5เกมเนี่ยก็ชนะเกมเดียวชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมจากแชมเปี้ยนชิพแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3เสมอไฟบวก 2-2 แพ้ไบเยิร์นคาบ้าน 0-3 แพ้แอตมาดริด 5-1 ชนะกลัดบัต 4-6 แล้วก็แพ้ยูเนียง เบอร์ลิน 3-4 liverpool แพ้ ในเกมแดงเดือดล่าสุด 1-2 จากลูกโหม่งของแม็กไกวร์นาทีที่ 84 แพ้เชลซี นาทีบาป 2-1 เสียจุดโทษให้กาลาตาสรายแล้วก็นั่นแหละเอาคืนไม่ได้แพ้ไป 1-0 แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ผลงานทั้งสองทีมเนี่ย liverpool เนี่ยยังดูได้กว่าแฟรงก์เฟิร์ตนิดหน่อยด้วยซ้ำไป การจัดตัวของแฟรงก์เฟิร์ต ในเกมล่าสุดเนี่ยผมไปดูการจัดตัวก็เป็น คาอัวซานโตส เป็นผู้รักษาประตู ตัวริมเส้น2ฝั่งเล่นระบบ 4-1-4-1 ก็เป็นคริสเซนเซนกับเทียเต้ ยืนแบ็กสองข้าง แล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟก็เป็นอาเมนดา กับ โรดินโคส แล้วก็กลางรับเป็นลาซัน แล้วก็ถัดเข้าไป กลาง4ตัวก็เป็นโดอัน ชัยบี้ อูซุนแล้วก็บราวนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ย ก็เป็นเมอร์คาร์ด liverpool เนี่ยจัดตัวในเกมล่าสุดมาบาราซิลี่ก็ซึ่งเกมนี้นี่ก็เชื่อว่ายังเป็นมามาราซิลี่อยู่ดีแหละนะครับคอนเนอร์แบรดดี้ เกมล่าสุดเนี่ยไม่โดนใบเหลืองแต่ผลงานก็เล่น ไม่สัมพันธ์กับ โมไม่สัมพันธ์กับในแดนกลางคือการจังหวะการเติมการเสริมการวิ่งสอดวิ่งซ้อนเนี่ย ยังไม่ดีนะครับอีบูกับฟันไดเนี่ยก็น่าจะเป็น2ตัวที่ออกสตาร์ทในเกมนี้นะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเป็นเคอร์เคสผมเชื่อว่า อาร์เนอร์ก็ยังคงดันทุลังจัดตัวแบบนี้แหละครับแต่จริงๆเนี่ย ผมเริ่มชอบการเล่นของฟริมปงขึ้นมานิดหน่อยแล้วแต่ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย ก็ไม่ค่อยอุ่นใจทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้ ในแดนกลางกราฟกับแม็กก้าเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนี่ยก็จะถูกใช้งานอยู่เรื่อยๆดังนั้นที่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าแม็กก้า ฟอร์มไม่ถึงจุดที่จะอุ่นใจเวลาแม็กก้าลงเล่น เกมที่ผ่านมาก็ถูกเปลี่ยนออกแล้วก็เคอร์ติสโจนก็ลงไปแทนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องวัดใจว่าเคอร์ติสโจนจะได้ลงหรือเปล่าหรือกราฟเนี่ย ที่มีอาการเจ็บจาก จังหวะที่ถูกเอมเบโมเกี่ยวอาการจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับได้พักมา3วันนะครับแล้วก็เกมยืนด้วย ข้างหน้าก็เพนโมเป็น โซโบกักโปตอนนี้แม้ว่าใครจะบ่นยังไงเนี่ยแต่ผลงานที่แสดงให้เห็นเนี่ยคือผู้เล่นที่ นาทีนี้เนี่ย พอจะหวังพึ่งพาได้มากที่สุดอยู่แล้วครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ย ก็โดยค่าตัวของอิซักก็คงเป็นอิซักออกสตาร์ทดี แต่ใจผมเนี่ยผมชอบเอกิติเก้มากกว่านะครับปกผมก็จะเอาเอกิติเก้เนี่ยแหละครับทำปก ทีนี้ แฟรงก์เฟิร์ต5เกมล่าสุดเสียไป18ลูกนะครับเกมรับ เสียเฉลี่ย 3.6 ลูกต่อเกม แล้วก็ใน UCL เนี่ยผลงานเทียบกับ liverpool เนี่ยเท่ากันเลยแต่ อันดับแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าอยู่อันดับ15 liverpool อยู่อันดับ17ตอนนี้ อันดับของ liverpool เนี่ยกับแฟรงก์เฟิร์ต อยู่ในทีมที่จะต้องไปเพลย์ออฟ แล้วก็ไม่ใช่เป็นทีมที่เป็นทีมยืนในเพลย์ออฟด้วยนะครับจะต้องถูกจับสลากไปแต่ยังมีเกมที่ต้องเล่นอีก6เกมโอกาสที่จะตึงขึ้นมี แต่ผมบอกเลยว่าอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับดูแบบใจนิ่งๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ในบุนเดสลีกาเนี่ยครับ ผลงาน เฉพาะเกมรุกนะ เป็นรองแค่ไบเยิร์นมิวนิกพี่เสือแกเนี่ยแกโดดทิ้งทีมอื่นไปเยอะเลยนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยยิงไปถึง19ลูกเป็นอันดับ2ของลีกแต่ อันดับอยู่อันดับ7นะครับแต่เกมรับเนี่ยโอ้เสียอันดับ1ขนาด ทีมท้ายตารางนะครับเสียแค่15ลูก แฟรงก์เฟิร์ตเสีย18ลูก อยู่อันดับ7นะครับ คือแจกคู่ต่อสู้เละเทะเลยนะครับเสียก็เสียเยอะ เกมรุก โอเคเลยดุดันบู๊แต่เกมรับ ก็เปื่อยยุ่ยมากคิดเอาแล้วกัน เสียประตูเยอะที่สุด เทียบกับทีมบ๊วยนาทีนี้เนี่ยในบุนเดสลีกาเนี่ยเอาแล้วกันนะครับ ทีนี้ liverpool เอง ก็ใช่ว่าจะมีอะไรภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าใน4เกมหลังในแพ้รวดนะ แล้วก็เม็ดเงินที่ใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ซื้อไปเฉพาะค่าตัวนักเตะเนี่ย เงินปอนด์เนี่ยประมาณ450ล้านปอนด์ถ้าเป็นเงินยูโรเนี่ยประมาณ500ล้านยูโร โอ้โห มันเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ liverpool ไม่เคยซื้อนักเตะแบบเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็มันมีข้อสงสัยเหมือนกันที่เอกิติเก้กับ อิซักเนี่ยนะครับ ค่าตัวขนาดนี้ซื้อมาทำไมถึง2คนเนี่ยอันนี้นะครับ ก็มีคนพยายามให้เหตุผลว่า มันมีรายการให้เล่นเยอะไงก็พยายามจัดนักเตะลงไป ปัญหาเรื่องความสมดุลเนี่ย มันชัดเจนมาก แบ็กสองข้างที่เคยเป็นจุดแข็งเนี่ยตอนนี้เนี่ย เป็นปัญหาไม่เข้าพวก แบรดลีย์ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเคอร์เคสเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ ดูโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่มี assist ไม่มีอะไรเลยแบรดลีย์เนี่ย จังหวะที่จะต้อง cross จะต้องเปิดเนี่ยนะครับ หลับหูหลับตาเปิด ไม่มี plan อยู่ในใจเลยว่า จะมองใครแล้วก็เลือกที่จะเปิดคือไม่แน่ใจว่าในการพัฒนาโดยส่วนตัวเนี่ยแบรดลีย์เนี่ยมีการแยกฝึกซ้อมเฉพาะหรือเปล่านะครับผมมองว่า ลูก cross จากเทรนต์นี่ถูกชื่นชมมากๆพอมันเป็นแบรดลีย์เนี่ย จังหวะไปกับบอลของแบรดลีย์ดีกว่า แต่ จังหวะ cross การสอดประสาน การเติมการเชื่อมในเกมรุกเนี่ย เทรนต์ดีกว่าเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยนักเตะเก่านักเตะใหม่ แล้วทำไปทำมาแดนกลางที่เคยแข็งแกร่ง ตอนนี้เนี่ย สับสนวุ่นวายการใช้งาน นักเตะในแดนกลาง เป็นปัญหาหนึ่งที่ อาร์เนอร์เนี่ย fix ไอเดียยืดหยุ่น แล้วก็ การ press counter press ที่เคยแข็งแกร่งเคยสอดประสานกันได้ดีเนี่ยตอนนี้เนี่ย ดู มีรอยรั่วเยอะมากทีมอย่างแมนยูเนี่ย เรา press ไม่จนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ทีมอื่นเนี่ย press อย่างเบรนท์ฟอร์ดเจอแมนยูเนี่ยนะครับ press จนผู้เล่นแมนยูเนี่ยนะครับโดนบีบจนพังไปหมดเลยนะครับแล้วก็แพ้ถึง3-1แต่ บุกมาชนะ liverpool ได้นะครับแล้วก็เราก็เสียประตูจากลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับ เนี่ย ใน5เกมเนี่ยเราเสียไปถึง8ลูก นะครับปัญหาคือการขาดความเชื่อมั่นนะครับ อาร์เนอร์สล็อต คือตัวปัญหาแล้วก็จำเป็นต้องแก้ไข แรงกดดันเนี่ยมัน ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเม็ดเงินที่ใช้เยอะขนาดนี้ แต่คุณไม่มีปัญญาที่จะ ให้นักเตะ ที่ดึงเข้ามาเยอะๆขนาดนี้ผสมผสานกันได้ จากเราเล่นโดยไม่มี นักเตะศูนย์หน้าที่แท้จริงเรามีตัว false nine ตอนนี้เนี่ยเอาไอซักไปยืนเป็นหน้าเป้า จากเราเล่นแบบไม่มีจอมทัพนักเตะทุ่มเทแล้วก็ช่วยกัน บี้กันบีบกัน press กัน counter press มีนักเตะจอมทัพกลายเป็นว่าตรงนี้กลายเป็นติ่งของความแปลกปลอม หน้าเป้าอย่างอิซักติ่งของความแปลกปลอม โฟลเวียส เป็นติ่งของความแปลกปลอมในแดนกลาง ทำไปทำมา เม็ดเงินที่ลงทุนมากที่สุดกลับเป็นปัญหาของอาร์เนอร์สล็อต ในซีซั่นที่ผ่านมาใช้ทรัพยากรเดิมๆของคล็อป ทำได้ พอตอนนี้ได้นักเตะแบบที่ตัวเองฝันอยากได้ ไม่สามารถเจ็ดนักเตะเหล่านี้นะครับมาเล่นร่วมกันให้ได้ดี สิ่งที่เคยเป็นจุดแข็ง ก็หายไป จุดอ่อนบานเบอร์ คนละครึ่ง ก็ยังเป็นอะไรที่ยังเห็นอยู่เหมือนเดิมแต่ เกมนี้เนี่ย ไปเจอแฟรงก์เฟิร์ตแต่แฟรงก์เฟิร์ตเขามีทีเด็ดเล่นในบ้าน ทีมที่มีเกมรุกดีเลยนะครับชนะกาลาตาสลาย 5-1 เนี่ย เป็นทีมที่ยิงประตูเยอะเป็นอันดับ 2 ในบุนเดสลีกา เป็นความท้าทายมาก อาร์เนอร์แพ้ก็จริงก็จะยิงประตูคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็จะเสียประตู ส่วนต่าง ไม่เกิน1ลูกมันเป็นอย่างนี้มา จนเป็นปกติไปแล้วเป็น character ไปแล้ว แต่ถ้าจะชนะ liverpool เนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ ถ้าตอนนี้ยังเรียกความเชื่อมั่นไม่ได้เนี่ย อาร์เนอร์อยู่ยาก แต่นี้เนี่ยมีกระแสเสียงที่เปลี่ยนโค้ชกัน ในช่องคอมเมนต์ของผมเนี่ยนะครับโอ้โหมี คอมเมนต์แต่ก็ มีตัวเกลียนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่พูดถึงแล้วกัน เราอย่าไปเสียเวลากับขยะ รู้ว่ามันเน่ามันเหม็นก็อย่าไปเสียเวลาครับ สวัสดีครับ